อันนี้เป็นตัว motion sensor นะครับ ที่พูดถึงที่บอกว่าจะเอามาลองดู อันนี้จะมีการ อันนี้ผมมาต่อใช้กับรีเลย์ขนาด สามสิบ แอมป์ตัวใหญ่ นะครับ โดยใช้บอร์ด motion sensor ตัวนี้เนี่ยมาควบคุม อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะ อาจจะยังไม่สวย ตัวนี้จะมีการปรับได้คือปรับเวลา ตัวนึงเป็นเวลา อีกตัวหนึ่งนี้จะเป็นปรับความไว จะให้ทำงานช้าเร็ว นะครับ อันนี้ผมคีบไฟปุ๊บมันจะทำงานก่อน ประมาณหนึ่งนาทีมันก็จะตัดไปประมาณสามวิมันก็จะตัด แล้วเมื่อไหร่ที่มีการเคลื่อนไหวของอุปกรณ์ตรงจุดตรงนี้ เซนเซอร์ก็จะทำงาน แต่ตรงนี้ก็คือมันมีแสง เพราะว่าจริงผมใส่ แอล ดี อาร์ ปกติมันจะไม่มี แต่ตอนนี้ผมใส่ แอล ดี อาร์ คือเช็คแสง ถ้ามีแสงอยู่มันจะยังไม่ยอมทำงาน นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีเงาบังหรืออะไรพวกนี้บัง มันก็จะเริ่มทำงาน ถ้ามีการเคลื่อนไหวต่อเนื่อง มันก็จะยังไม่ตัด อันนี้ต่อกับแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์เล็ก สิบสอง โวลต์ ไอตัวที่ผมเรียกว่า แอล ดี อาร์ คือตัวนี้ครับ ตัวทำหน้าที่เช็คแสง ส่วนนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์ของ motion sensor ส่วนตัวดำๆที่เห็นตัวใหญ่นี่คือ relay switch ที่เป็นของรถนะครับ ที่ใช้กับ digital timer ที่เอามาใช้ ส่วน ไอ อาร์ ตัวใหญ่ที่เห็นเนี่ยผมแค่เอามากอดรีเลย์ไว้เฉย เพื่อไม่ให้มันหลุดออกจากบอร์ดแค่นั้นเอง เพราะตอนนี้ต่อกันไว้แบบ หยาบๆเป็นแค่ตัวอย่างทดลอง ส่วนตรงตัวบอร์ดมันก็จะเขียนบอกว่าเวลา กับ ระยะเซ็นเซอร์ว่าจะให้เซ็นเซอร์ใกล้ไกลแค่ไหน ตัวเวลานี่สามารถปรับได้เป็นชั่วโมงครับ ยังไม่ได้ลองเต็มที่ดูว่ามันจะอยู่ได้นานกี่ชั่วโมงเซ็นเซอร์ต่อหนึ่งครั้ง แต่ไวสุดปรับลดได้ประมาณสองวินาทีครับ หมายถึงว่าสองวิทำงานแล้วก็ตัด ถ้า เดิมๆมามันจะไม่มีไอตัว ตัว แอล ดี อาร์ อันนี้ผมมาใส่เพิ่ม คือมันใช้คุมหลอดไฟต้องมี แอล ดี อาร์ แต่ถ้าไปคุมอุปกรณ์อื่น เช่นมอเตอร์ เปิดประตูหรือมอเตอร์ หรือว่าไซเรนอะไรพวกนี้ คือป้องกันการบุกรุก กลางวันก็ทำงานได้ ก็ไม่ต้องใส่ แอล ดี อาร์ นี่คือเรามาใส่เพิ่มเพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้เข้าไปครับ จัดวงจรใหม่ มาทำให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวนี้เป็นฝาครอบมันผมถอดออกมา ถ้าเมื่อไหร่ที่มีการบังแสงนะครับมันก็จะทำงาน อันนี้ผมปรับเร็วสุดก็คือ สองสาม วิ ตัดละ การบัง สองวิตัด คราวนี้ถ้าปรับตัวนี้เพิ่มเข้าไป แล้วไม่มีการเคลื่อนไหวมันจะนานขึ้น ปรับประมาณสักยี่สิบวิ อย่างขยับตัวอย่างนี้เนี่ยมันจะเริ่มนับใหม่แล้ว เวลาจากยี่สิบก็จะเพิ่มเป็นสี่สิบ อันนี้แค่ขยับผ่านใกล้ ครับ คราวนี้ผมจะปรับเพิ่มเวลานะครับ ให้มันนานขึ้นไปอีกประมาณสัก นี่น่าจะประมาณสี่สิบวินาทีได้